เฮ้ลูตื่นมาแต่เช้าเลยวันนี้ประมาณ 7-8 โมงที่ซานดิเอโกเพื่อมา สั่งสิ่งนี้ <laughs> Starbucks Coffee Frappuccino ตัวใหม่ล่าสุด Unicorn Frappuccino ที่แบบว่า มีแต่คนอยากจะลองชิมเพราะมันดูอลังการมาก เย้ มาแล้ว เอามาดู มาแล้วครับ Unicorn Frappuccino ตอนแรกนี่มันจะเป็นสีม่วงฮะ สีม่วงม่วง
ไม่ได้ม่วงหรอวะ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นนี่คือม่วง และเดี๋ยวหลังจากม่วงเนี่ยพอผสมไปสักพักเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีชมพู ก็คือม่วงเนี่ยผสมกับสีเขียวเนี่ยมันจะกลายเป็นสีชมพู ดู before ก่อน this before นี่ before แล้ว after นี่เป็นชมพูอ่ะ นี่ไง ก่อนและหลัง ไหนขอลองชิม ขอลองชิม มันไม่อร่อยอ่ะ
Why don't you eat yours?
มา Oh my god เอ้ย
Why are you drinking mine?
เอาตรงๆ
มันมาจากนิยายว่าตอนยูนิคอร์นมันถ่ายออกมาเนี่ย มันจะสีเป็นสายรุ้ง สีเป็นอย่างเงี้ยนี่มันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่คือสีของการ ถ่ายของยูนิคอร์น รสชาติประมาณนั้นนะ
นี่คือสีถ่ายยูนิคอร์นเหรอ
ใช่ มันจะเป็นสายสีรุ้งไง
พระเจ้า